สวัสดีครับ วันนี้ผมกะสิพามาเบิ่งผักหวานป่าปลูกด้วยกิ่งตอนนะครับ อายุ 30 มื้อนะครับ 30 วันนะครับ ก็เริ่มป่งยอดขึ้นมานะครับ ผู้ใดอยากปลูกผักหวานป่าไว้กินนะครับ ปลูกไว้ข้างเฮือนพื้นที่น้อยๆ ก็แนะนำเป็นกิ่งตอนครับ อยากปลูกไว้สองต้นสามต้น ก็ปลูกเป็นกิ่งตอน ก็ต้องมีพี่เลี้ยงนะครับ ปลูกผักหวานป่า นี่ผมปลูกข้างต้นดอกแคนะครับ ซื้อมาก็กิ่งละ 100 นะครับ ผักหวานป่า เป็นกิ่งตอนนะครับ ผักหวานป่าสีเหลือง หรือว่าจะพี่เลี้ยงนี้ หรือว่าจะเป็นต้นชะอมก็ได้นะครับ หรือว่าต้นลำไยครับ ต้นลำไย ต้นมะขามเทศนะครับ แล้วแต่เฮาสะดวกนะครับ เฮาก็สิซื้อกิ่งตอนมาแล้วก็หาพืชพี่เลี้ยง ก็อาจสิเป็นต้นชะอมครับ ปลูกข้างๆ กันนะครับ รับรองรอด 100 เปอร์เซ็นต์ครับ วิธีนี้ครับ ถ้าบ่มีพืชพี่เลี้ยง เปอร์เซ็นต์รอดสิมีน้อยนะครับ ถึงรอดก็น้อยครับ เขาแตกยอดมาแต่เขาสิบ่ใหญ่นะครับ อันนี้มีพืชกินก็บ่ต้องซื้อนะครับ กิโลหนึ่งก็ 200-300 นะครับ ถ้าปลูกไว้กินก็บ่ได้ซื้อครับ ออกยอดตลอดทั้งปีนะครับ คะแนนหดน้ำมันนะครับ อันนี้เป็นต้นที่ปลูกไว้นะครับ เป็นกิ่งตอนคือกันครับ อายุ 2 ปีก็ได้เก็บยอดตลอดครับ เก็บใส่แกงไข่มดแดง แกงหน่อไม้นะครับ นี่เป็นพืชพี่เลี้ยงคือชะอมครับ ผู้ใดอยากปลูกกิ่งตอนก็ต้นสองต้นสามต้น ปลูกไว้แกงกินนะครับ ไว้เก็บไว้กินข้างเฮือนครับ พื้นที่น้อยๆ ก็แนะนำปลูกกิ่งตอนครับ ปีเดียวก็ได้กินครับ แต่ถ้าสิปลูกจำนวนหลายๆ ต้นให้ปลูก แนะนำว่าเป็นเมล็ดสิดีนะครับ จะบ่ได้เสียเงินหลายนะครับ อันนี้ก็ต้นกิ่งตอนคือกันนะครับ ต้นนี้ปลูกข้างต้นชะอมนะครับ มียอดตลอดนะครับ ถ้าเขาได้น้ำตลอดปีก็มียอดตลอดปีนะครับ ครับ ยอดผักหวานป่า เป็นผักที่บ่ได้ใช้สารเคมีนะครับ ผู้ใดอยากปลูกข้างเฮือนก็แนะนำเป็นกิ่งตอนครับ สองต้นสามต้น ปลูกไว้แกงกินนะครับ หาพี่เลี้ยง ปลูกพี่เลี้ยงนำครับ อาจจะเป็นต้นดอกแคหรือว่าชะอมนะครับ อันนี้ก็ผมปลูกใส่ข้างต้นชะอมครับ หรือต้นมะขามเทศก็ได้นะครับ หรือว่าชายพุ่มต้นลำไยก็ได้คือกันนะครับ สำหรับเอาไว้แกงกินครับ บ่ได้เป็นการค้านะครับ เทคนิคง่ายๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณผู้รับชมเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะมีคลิปใหม่ๆ ด้วยครับ ขอบคุณครับผม